ถึง จาก วัด ที่ ตรงนั้นเหรอควร
ขึ้นยัง
อันนี้ยังไม่เขียนเรื่องของการ
ไหนยังไม่ขึ้น
มันถึงแค่บางจากวัดพันที่
อันดับแรกเลยให้นักเรียนนะคะ นำสมุดขึ้นมานะคะแล้วดูบนกระดาน บนกระดานมันจะขึ้นนะคะในส่วนของคุณค่าด้านวรรณศิลป์นะคะอันดับแรกเลยที่เราจะเรียนก็คือคุณค่าด้านวรรณศิลป์นะคะเมื่อวานนี้เราถอดคำประพันธ์ไปบางส่วนแล้วนะคะเรามาดูนะคะคุณค่าด้านวรรณศิลป์เนี่ยเขาบอกว่าอันดับแรกเลย ก็คือการเลือกสรรคำที่ก่อให้เกิดความสะเทือนอารมณ์ นะคะ นักเรียนดูตัวอย่างบทประพันธ์ที่ครูยกตัวอย่างมาเขาบอกว่าถึงบาง ครูคิดถึงผู้เมื่ออยู่ครองนะคะเคยใส่ซองส่งให้ล้วนใบเหลืองนะคะถึงบางพลัดเหมือนพี่พลัดมาขัดเคือง ทั้งผลัดเมืองผลัดสมรมาร้อนรนนะคะอ่ะถ้าเราถอดคำประพันธ์ออกมาเนี่ยนะคะนักเรียนจะสังเกตได้ว่า นะคะเขาบอกว่าถึงบางพลูเนี่ยเป็นยังไง คิดถึงนางโจรไอ้นางจันนะคะนางจันเป็นแม่ของใครคะ ของใครคุณหนูอะไร หนูพัดนะคะเขาบอกว่าถึงบางพลูเนี่ยคิดถึงนางจันนะคะเมื่อแต่งงานกันเนี่ยเคยอะไรเคยส่งมาพลูให้นะคะ โดยใส่ซองให้เป็นใบเหลือง นะคะใบเหลืองเนี่ยเขาบอกว่าซึ่งอร่อยมาก ถึงบางพลัดก็ไม่อยากได้ยินคำว่าพลัดนะคะเพราะได้พลัดจากนางจันนะคะและอะไรและยังพลัดจากเมืองอย่างร้อนรนนั่นเองนะคะ ในส่วนของวรรณศิลป์เนี่ยอันดับแรกเลยก็คือในส่วนของการเลือกคำนะคะอ่ะต่อมานะคะเรามาดูในส่วนของการถอดคำประพันธ์เนี่ยนะคะอันแรกเราถอดไปแล้วนะคะเมื่อวานนี้นะคะ เราคุยกันไว้ถึงไหน ถึงไหนลูกถึง สุนทรภู่ถึงอะไร ถึงโรงเหล้าใช่ไหม อ่ะเรามาดูถึงโรงเหล้าครูให้นักเรียนถอดคำประพันธ์ไป นะคะ เดี๋ยวครูจะถามอยู่ครูยังไม่ลืม นะคะ วัดประโคนปักใช่ไหม นักเรียนดู ถึงโรงเหล้าเมื่อวานนี้เราคุยกันไปเสร็จจบปุ๊บ ครูบอกว่าให้นักเรียนนะคะถอดคำประพันธ์ในส่วนของ ไม่เมาเหล้าแล้วแต่เรายังเมารัก เป็นไงอีกสุดจะหักห้ามจิตคิดไฉน ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป นะคะแต่เมาใจนี่ประจำทุกค่ำคืนนะคะนักเรียนดูซิในสิ่งที่นักเรียนถอดคำประพันธ์ออกมา มันจะเหมือนที่ครูถอดไหมนะคะ นักเรียนดูเขาบอกว่าถึงจะเมาเหล้าเนี่ยแต่เรายังเมาอะไรคะ เมารักอยู่นะคะ หากห้ามจิตนะคะใจเราเนี่ยไม่ให้รักไม่ได้นะคะ ดังนั้นแล้วการเมาเหล้านั้นนะคะเราเมาวันนี้พอ รุ่งเช้าขึ้นมาเนี่ย อาการเมาเหล้าของเราหายไหม หายเขาบอกว่าการเมาเหล้านั้นพอรุ่งขึ้นเนี่ยก็จะหายไปแต่การเมารักนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยเมาทุกๆคืนนะคะอ่ะบทต่อไป ถึงบางจากจากวัดพลัดพี่น้องนะคะ มามัวหมองมวนหน้าไม่ฝ่าฝืนเพราะรักใคร่ใจจืดไม่ยืดยืนนะคะจำต้องขืนใจพรากมาจากเมือง นะคะอ่ะนักเรียนจะสังเกตได้ว่าพอถึงบางพลัดเนี่ยเป็นยังไงสุนทรภู่ท่าน ไม่อยากได้ยินคำว่าอะไรลูก คำว่าจากนะคะเพราะอะไรเพราะสุนทรภู่เนี่ยจากหลายๆอย่างมานะคะจำต้อง มีใจที่มัวหมองเพราะรักนั้นเนี่ย ไม่ยืดยาว นะคะจึงต้องจำจากเมืองมานั่นเองนะคะ ในส่วนของบทไหนที่นักเรียนเจอเปิดหนังสือขึ้นมาด้วยแล้วก็ให้นักเรียนใช้ดินสอหรือปากกานะคะบันทึกความรู้ที่ครูอธิบายไปเนี่ยใส่ไปด้วยเล่มสีม่วงค่ะ เปิดไปสิต่อมา เขาบอกว่า ถึงบางพลูคิดถึงคู่ เมื่ออยู่ครองนะคะเคยใส่ซองส่งให้ล้วนใบเหลืองเมื่อกี้ครูพูดไปแล้วเบื้องต้นนะคะในส่วนของวรรณศิลป์นะคะคิดถึงบางพลัดเหมือนพี่พลัดมาขัดเคือง ทั้งพลัด เมืองผลัดสมรมาร้อนรนนะคะเราถอดคำประพันธ์ออกมาเนี่ยเขาบอกว่าถึงบางพลูเนี่ยคิดถึงนางจันเมื่อครั้งที่เคยแต่งงานกันนะคะซึ่งช่วงที่แต่งงานกันเนี่ยเป็นยังไงเคยส่งหมากพลูใส่ซองเนี่ยให้ทั้งหมดนะคะเป็นใบเหลืองซึ่งอร่อยมาก นะคะถึงบางพลัดก็ไม่อยากได้ยินคำว่าพลัดเพราะได้พลัดจากนางจันซึ่งเป็นภรรยาอันเป็นที่รักของท่านนะคะ ยังพลัดจากเมืองอื่นๆมาอีกด้วยนะคะต่อไป ต่อไปนักเรียนอ่านบทประพันธ์บทนี้พร้อมกัน1 2 3อ่ะค่ะ
ขอเดชะ อานุภาพ พระทรงทูล ให้ผ่องพุทธภัยมาสำราญกาย
อ่ะเขาบอกว่าถึงบางโพโอพระศรีมหาโพธิ์อ่ะนักเรียนดูคำว่าศรีพระมหาโพธิ์เนี่ยหมายถึงต้นอะไรคะ ต้นโพต้นโพเนี่ยถ้าเราพูดถึงเนี่ยต้องคู่กับอะไรพระพุทธเจ้าใช่ไหม อ่ะเขาบอกร่มนิโรธรุกขมูลให้พูนผลขอเดชะอานุภาพพระทศพลให้ผ่องพ้นผ่านภัยสำลายกายนะคะ เขาบอกว่าพอถึง อ่ะใครคุยพอถึงบางโพก็นึกถึงต้น โพนะซึ่งอะไรซึ่งให้ร่มเงานะคะให้ความร่มเย็นนะคะขอเดชะของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะให้พ้นภัยตลอดไปนั่นเองอ่ะต่อมานะคะพอสุนทรภู่เดินทางมาถึงบ้านอะไร ถึงบ้านยวนนะคะบอกถึงบ้านยวนล้วนแต่โรงแลสะพรั่ง มีข้องขังกุ้งปลาไว้ค้าขายนะคะตรงหน้าโรงโพงพางเขาวางราย พวกหญิงชายพร้อมเพรียงมาเมียงมองนะคะ พอถึงบ้านยวนเป็นยังไง พอถึงบ้านยวนเนี่ยนะคะเห็นมีโรงเรือนมากมายนะคะซึ่งมีคนเป็นไง ค้าขายของเขาขายอะไรบ้างลูก ขายอะไรบ้าง ขายกุ้งขายปลานะคะโดยมีการขังไว้ในอะไร ในข้องใช่มีใครรู้จักข้องไหม ข้องเป็นยังไง
มันจะเป็นยาวๆ
ไว้ขังอะไรได้บ้าง
ปลา
ขังปลาขังอะไรได้อีก
ของกุ้ง
ขังกุ้งนะคะ โดยมีกุ้งกับปลาเนี่ยขังไว้ในข้องนะคะข้างหน้าโรงเนี่ย วางที่สำหรับดักปลาไว้เรียงรายนะคะมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยมาจับจ่ายซื้อของนะคะอ่ะบทต่อมา จะเหลียวกลับ ลับเขตประเทศสถานนะคะทรมานหม่นไหมหรือไทยหมอง ถึงเขม่าอารามทอง เพิ่งฉลองเลิกงานเมื่อวานซืนอ่ะเมื่อวานซืนคือวันไหน เมื่อวานซืนคือวันไหน
ก่อนเลย
ฮะ วันก่อน นักเรียนดู พอเราถอดคำประพันธ์ออกมาได้ ใครคุยจะให้ตอบ หันหน้ามาด้านหน้าค่ะ อ่ะเขาบอกว่าจะมองกลับไปยังบ้านเกิดเนี่ยก็รู้สึกทรมานเหมือนโดนไฟสุมใน ใจนะคะจิตใจก็หม่นหมองล่องเรือมาจนถึงวัดเขมาหรือวัดขมาว อ่านว่าวัดเขมา นะคะ ก็รู้ว่าเพิ่งเลิกงานฉลองไปเมื่อวานซืนคือวันก่อนนะคะ ต่อมานักเรียนลองอ่านบทนี้พร้อมกัน1 2 3
ผู้บา เอ
ว่าบรมโกศอ่านใหม่โอ้ปางหลัง ผูก
บู โลภะพิมพ์ริมผนังยังอยากยืน 384,000ได้วันมา
วันทาแปลว่าอะไร
วันมา
วันทาแปลว่าอะไรลูก เขาบอกว่าโอ้ปางหลังครั้งสมเด็จบรมโกศมาผูกโบสถ์ก็ได้มาบูชาชื่นชมพระพิมพ์ริมผนังยังยั่งยืนทั้ง 84,000 ได้วันทานะคะนักเรียนมาดูนะคะถ้าเราถอดคำประพันธ์ออกมาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าคิดถึงเมื่อก่อน นะคะคิดถึงเมื่อก่อนเนี่ยซึ่งเป็นช่วงของรัชกาลที่เท่าไหร่ รัชกาลที่สองนะได้มาตัดหวายลูกนี้นิดนะคะได้ชมพระพิมพ์ทั้งหมดเท่าไหร่ แปดอะไร 84,000 องค์นะคะซึ่งเท่ากับจำนวนพระธรรมที่อยู่ในพระไตรปิฎกนะคะซึ่งอยู่ที่ริมฝั่งผนังนั่นเองนะคะต่อมา โอ้ครั้งนี้มิได้เห็น เล่นฉลอง เพราะตัวต้องตกประดาษวาสนาเป็นบุญน้อยพลอยนึกโมทนา นะ พอนาวาติด ชนเข้าวนเวียนนะคะนักเรียนลองดูเขาบอกว่าครั้งนี้เนี่ย ไม่ได้เห็นการละเล่นฉลองนะคะเพราะ สุนทรภู่ท่านเป็นไง ท่านหมดวาสนาและลำบากมากนะคะเป็นเพราะบุญน้อย ก็นึกเศร้าแต่แล้ว เรือก็ติดน้ำบน นะคะมาดูต่อมาอีกนะคะต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าอะไรดูน้ำวิ่งกลิ้งเชี่ยวเป็น เกลียวกรอก กลับกระชอกฉาดฉัดชวัดเฉวียน บ้านฟุ้งฟุ้งวุ้งวงเหมือนกงเกวียน ดูเวียนเวียนเคว้งคว้างเป็นว่างวนนะคะนักเรียนดู นักเรียนจะสังเกตได้ว่าบทประพันธ์ที่ครูยกตัวอย่างนี้นะคะหลังจากที่เราได้เรียนในส่วนของการวิเคราะห์คุณค่าด้านวรรณศิลป์ นักเรียนจะสังเกตได้ว่า สัมผัสเสียงพยัญชนะตัวอะไรได้บ้าง ดู พยัญชนะตัวอะไรที่เหมือนกัน บทที่ครูยกตัวอย่างมานี้คำว่าอะไรลูกคำว่ากลิ้งคำว่าเกลียวคำว่ากรอก สัมผัสพยัญชนะควบกล้ำตัวอะไร ตัวอะไรคะ ตัวอะไรลูก มีคำว่ากลิ้ง มีคำว่าเกลียว มีคำว่ากรอก มีคำว่ากลับ มีคำว่ากละ สังเกตได้ว่า สัมผัสพยัญชนะควบกล้ำตัวรอเรือกับลอลิง มีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่ากลิ้งคำว่าเกลียวคำว่ากรอกคำว่ากลับ แล้วเรามาดูสัมผัสวรรณยุกต์มีวรรณยุกต์อะไรได้บ้าง วรรณยุกต์อะไรได้บ้างอ่ะข้างหลัง วรรณยุกต์อะไรได้บ้างคะ วรรณยุกต์ไม้โทกับไม้เอกคำว่าวิ่งคำว่ากลิ้งคำว่าเชี่ยวเห็นไหม ต่อไปเรามาดู สัมผัสสระสระอะไรได้บ้าง สระอะไรได้บ้างคะอ่ะถ้าไม่ตอบจะเรียกทีละคน สัมผัส มีสระอะไรบ้างที่เหมือนกัน สระอ่ะคำว่าอะไรได้บ้างคำว่าฉัดคำว่าชวัดอ่ะคำต่อไปมีสระอูไหมสระอูคำว่าอะไรคะคำว่าพลุงพลุงคำว่าวุ้งสระโอมีคำว่าวงกับคำว่ากงสระเอียได้คำว่าอะไรได้บ้างคำว่าเกวียนคำว่าเวียนคำว่าเวียนอ่ะสระอาคำว่าอะไรคว้างคว้างคำว่าวางนะคะอันนี้คือเราสามารถที่จะวิเคราะห์คุณค่าด้านวรรณศิลป์ได้ ต่อมาเราลองมาถอดบทประพันธ์ดูซิ บทประพันธ์บทนี้เนี่ยสามารถถอดออกมาได้ว่า มองเห็นน้ำวิ่งเป็นยังไง ดูน้ำวิ่ง กลิ้งเชี่ยวเป็นเกลียวกรอกคำว่าเกลียวคือหมุนเป็นยังไง นักเรียนรู้จักน็อตไหมน็อตมันเป็นยังไงมันเป็นเกลียวนะคะ ดังนั้นแล้วเขาบอกว่า มองเห็นน้ำวิ่งเนี่ย เชี่ยวหมุนเป็นเกลียวเกลียวนะคะพุ่งไปมาตัดกันส่วน บางส่วนเป็นยังไงบ้างพุ่งพุ่งวงวงเหมือนกงเกวียนก็คือ บางส่วนก็พุ่งวงเหมือนกงเกวียน มีใครรู้จักกงเกวียนไหมเป็นยังไง เขาบอกว่าบางส่วนก็ พุ่งวงเหมือนกงเกวียนดูเวียนเวียนเหมือนอะไร ใครเคยดูเห็นพายุใต้ฝุ่นบ้างเป็นยังไง หมุนลงมาจากอะไร หมุนลงมาจากอะไร ลมนั่นแหละนะคะเขาก็เลยเปรียบเทียบว่า ดูเวียนเวียนเคว้งคว้างเหมือนวางบนหมายถึงว่าดูเวียนเวียนเป็นเหมือน พายุ เป็นไร ใกล้แล้วคาบแรกนั่นนี่อ่ะต่อไปดู อ่ะต่อมาเรามาดูนะคะ บทต่อมาเขาบอกว่า ทั้งหัวท้ายคลายแจวกระชากจ้วง คันไลล่วงเลยทาง มากลางหน โอ้เรือพ้นวนมาในสาชนสาชนคืออะไรจ๊ะ นักเรียนจ๋า สาชนคืออะไรลูก สาชนหมายถึงอะไรคะ หมายถึงนะ ใจยังวนหวังสวัสดไม่คลาดคลานะคะ ถ้าเราถอดเขาบอกว่าอะไร ทั้งหัวเรือเนี่ยหัวเรือท้ายเรือก็รีบเป็นไงแจวรีบแจวไปดังนั้นแล้วเรือจึงหยุดน้ำวนออกมาได้นะคะแต่ถึงเรือจะพ้นน้ำวนมาแล้วแต่ใจเป็นยังไง แต่ใจเป็นยังไง แต่ใจยังไม่พ้นจากวังวนของความรักนั่นเอง ต่อมาถึง คนไหน อันนี้เรื่องอะไร เดี๋ยวค่อยถาม ต่อมา ถึงตลาดอะไรลูกตลาดอะไรดูบนกระดาน พร้อมกันดังๆให้ชื่นใจสิ1 2 3เอาใหม่ ให้มันได้ยินเสียงดังฟังชัดอ่ะตลาดแก้วแล้วไม่เห็น ตลาดตั้งสองฝากฝั่งก็แต่ล้วนสวนพฤกษา โอ้รินรินกลิ่นดอกไม้ ใต้คงคา เหมือนกลิ่นผ้าแพรดำ มีใครรู้จักลูกมะเกลือบ้าง ไม่ใช่มะเกลือคือเป็นผลที่กินไม่ได้นะคะแต่เขาใช้ผลตัวนั้นน่ะมาที่จะมาย้อมผ้าให้มันเป็นสีดำนะคะ เขาบอกว่าพอมาถึงตลาดแก้วเนี่ยเป็นยังไงไม่เห็นตลาดตั้งหมายถึงว่า ถึงตลาดแก้วแต่ไม่เห็นมีตลาดตั้งขายของเลยทั้งสองฝั่ง นะคะแต่ เห็นแต่ต้นไม้พืชพันธุ์ต่างๆ ได้กลิ่นดอกไม้ นะคะ ได้กลิ่นดอกไม้ หอมไปเรื่อยตลอดทางและได้กลิ่นผ้าแพรที่ย้อมด้วย ผลมะเกลือ นะคะ ในส่วนของวันนี้เนี่ยครูจะพาพวกเราถอดคำประพันธ์ เท่านี้และสิ่งที่ครูจะถามพวกเราคือคำถามที่ครูทิ้งท้ายไว้เมื่อคาบที่แล้วว่า ให้นักเรียนไปดู
มันคือวัด
วัดประโคนเอาเงียบก่อนเงียบค่ะ วัดประโคนปักในสมัยแต่ก่อนปัจจุบันนี้ เปลี่ยนเป็นชื่อวัดอะไรคะ
วัด
หาวัดอะไร วัดอะไร วัดอะไร จะมาเขม่าได้ยังไง วัดอะไรคะ วัด ฟังครูถามว่า วัดประโคนปัก ในปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นวัดอะใครตอบได้ยกมือขึ้น
วัด
วัดอะไรลูก วัดอะไร ใช่อ่ะปรบมือให้เพื่อนค่ะ วัดสิตาราม พอค่ะ พอ ในส่วนของวันนี้ นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ฟัง วันนี้ให้นักเรียนจดสไลด์นี้ลงไปในสมุด
เสร็จแล้วส่งกลับบ้านได้
ใช่ค่ะ ในส่วนของวันนี้เนี่ยนะคะก่อนจะหมดคาบของวันนี้นะคะครูนะคะให้พวกเรานะคะโจทย์ในส่วนของบทประพันธ์นะคะในบทที่ครูนำเสนอนี้ลงไปในสมุดนะคะ
เขียนแค่นี้เลย
ใช่ค่ะ